สวัสดีค่ะ คุณน้า ควาย ควาย ควายคือโตใหญ่แท้อ้าย ควายโตดำคุลู ไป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 พี่น้อง เออ น้ำเต็มท่งไฮ่ท่งนาเลย โอ้ย นกกระยาง นกปากคาง นกกระยางขายาวนะคะ เนี่ย บ่แม่นนกเจ้าเด้อพี่น้อง เต็มท่งเลย เต็มท่งหนองลุงเลย แปลว่ามันมีบักหอย มีหยังหลายเนาะ กบมีเขียดพี่น้อง ว้าย นกขยันจังเลย อันนี้กกบักมุงมังบ่นี่ อุ้ย บ่แม่น กกบักหว้าคือกัน บักหว้าหยังเนาะ ลูกใหญ่ๆ เขียวๆ อ่ะ โอ้โห นกกระยางเยอะจริงๆ อุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าแถวบ้านเราอะมีนาปังอยู่แล้วเนาะ เวลามันแดดฮ้อนๆ นะพี่น้อง ก็ขี่รถเลยไปนิดนึงก็มีห้วย มีนาปัง ข้าวก็เขียวๆ อะนะคะ แถบนี้มันก็จะร้อนนิดนึง ร้อนชื้นนะที่ผ่านมาพี่น้อง ตอนนี้เย็นสบายมากค่ะ ไปไปไป โอ้ย บักผิน บักผิน ลูกสะแบงอ่ะ เต็มเลย มันลอยมากับลม ไผว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเข้ามาเบิ่ง กระเทยยังสวยด้วย เกย์ก็ยังใส่ร้าย มันสิแล้งได้จั่งใดพี่น้อง ตุ๊ดกระเทยเกย์เยอะเยอะนะ อีสานบ้านเราเนี่ย ใบก็เยอะค่ะ ธรรมชาติสร้างมา มีผู้ใดว่าผู้ใดเด้อ ทุกคนทำมาหากินเองเป็นเนาะค่ะ จวดๆ ทุกคนมันๆ เด้อ อู้ น้ำขังตามถนนหนทางพี่น้อง ป๊าด สวัสดีค่ะ <laughs> อู้ย บ้านพงสิม น้ำในโนนบ้านพงสิมก็เยอะนะคะ เนี่ย บ้านพงสิม บ้านผือ พงสิม บ้านผือ บ้านหนองสมอ บ้านน้ำคำ บ้านนานวล บ้านมด บ้านขี้เหล็ก โอ้ย เป็นดองกันหมดแล้วพี่น้อง บ้านจานแสนชัย ไม่รู้บ้านไหนเป็นบ้านไหนนะ รวมกันหมดแล้ว ว้าว เอ้า จะเห็นหมากหอยไต่บ่บาดนี้เธอ ป้าสิพาเลี้ยวรถบ่นะ มาสิเบิ่งหนทางฝั่งพี้พี่น้อง จะได้พาเพื่อนไป โอ้ แม่เจ้า จะได้พาเพื่อนไปหาดื่มกาแฟเนาะ อ้าว ที่นี่เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะ ไทบ้านก็จะเลี้ยวรถหลบ ถ่ายบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของถนนให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เพื่อนๆ อาจสงสัยว่าเธอขี่รถจังใดในทาง เธอบ่ย้านรถบ่ อันนี้ทางไปนานะคะ ทางไปนาในชนบทไทยแลนด์จ้า คอนกรีตกว้างๆ เนาะ โอ้ย บ่มีรถเลยนี่ค่ะ ปิดเทอมแล้ว ฝนตกแบบนี้ก็นอนอยู่บ้านแล้วเนาะ เด็กนักเรียนเนาะ นักเรียนมหาลัยพี่น้อง ก็ไปกรุงเทพฯ ไปพัทยาพุ้นละ ปิดเทอม พัทยามิวสิกเฟสติวัล โอ้ แถวบ้านข้อยอยู่พัทยาหลาย อุ้ย เธอ กกพยอมยังบานอยู่เลยนะคะเนี่ย แถวบ้านไปอยู่พัทยาหลายพี่น้อง บ้านมดน่ะ บ้านมด บ้านผือ อยู่พัทยากันเป็นหมู่บ้านเลย คือจัดตั้งหมู่บ้านได้เลย ว่าซั่นเถาะ ปิดเทอมก็ลูกหลานที่เขาเรียนอยู่ที่เขาก็ลงไปทำงานเนาะ แล้วก็ไปท่องเที่ยวกัน เกาะลงเกาะล้านอะไรประมาณนั้น เอาละสิ เม็ดฝนก็เกาะแว่นตาของไทบ้านนะคะ เมฆก็บ่ได้หลายหยังดอกพี่น้อง แต่ฝนตกรินๆ เด้อค่ะเด้อ ป๊าด ดนๆ จะมีรถผ่านมาคันหนึ่งนะคะ นี่เกาะนาก่อนขี้ไถในคลิปก่อนพี่น้อง มื้อนี้มีน้ำอ่าง ได้ยินเสียงกบเขียดร้องไหม พอดีไทบ้านใส่ไมค์นี้เข้าไปจะไม่ค่อยได้ยินเสียงบรรยากาศเท่าไหร่นะคะ นอกจากเสียงไทบ้านแล้วก็เสียงลมเจ้าค่ะ นี่ทางพี้น้ำกะอ่างเลยท้อ เขาบอกว่าฝนตกแบบนี้มันจะทิ้งช่วงนะคะ มันมาเร็วแล้วมันก็จะทิ้งเนาะ เพราะว่าเป็นปลายของปรากฏการณ์เอลนีญา แล้วก็ต้อนรับปรากฏการณ์เอลนีโญ เอลนีโญคือทำให้ฤดูแล้งนะคะพี่น้อง เอลนีญาก็คือน้ำเยอะๆ อย่างเงี้ยเนาะ แต่มีคำว่าแต่อีกเลยค่ะ ทุกวันนี้โลกมันวิปริต คำทำนายทายทักมันก็จะเพี้ยนไปหมดค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ คำว่าวิทยาศาสตร์มันก็คือคำว่าสันนิษฐานเนาะ เราต้องสันนิษฐานไว้ก่อน แล้วก็พิสูจน์คำสันนิษฐานนะคะ คือการทดลองพี่น้อง แต่ที่เขาคาดการณ์ไว้ มันก็เป็นไปได้สูง ว่ามันจะแล้งช่วงเดือนพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เมษาฝนอาจสิตกสงกรานต์ประมาณนี้ เพราะว่าสิเฮ็ดนาอีหลีแล้วว่าน้ำอาจสิบ่มี แต่ก็บ่ได้เว้าให้เว้า เว้าให้แบบว่าตกอกตกใจเนาะ เป็นแค่คำสันนิษฐานนะคะ เป็นไรนะ ไทยแลนด์น่ะ ทำนา ก็มีประกันนาอยู่เนาะ ประกันข้าวพี่น้อง ภัยพิบัติได้หมดนะคะ ไทยแลนด์ เกษตรกรไทยก็ได้นะคะ เกษตรกรไทยนี่ก็มีประกันชีวิต ประกันนา ประกันข้าวอะไรเนาะ ทั้งเวลาเก็บเกี่ยวก็ได้เงินอีกนะ ในค่าน้ำมันรถ ค่าตากข้าว เอาไปสิ เลิศๆ ค่ะ เลิศๆ สวัสดิการไทยแลนด์ เลิศขึ้นทุกวันทุกวัน ตามแผนพัฒนาชาติจ้า มันก็จะมีแผนพัฒนาระดับชาติฉบับหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาอยู่แล้ว ส่วนรัฐบาลก็คือเข้ามาแล้วก็ออกไปปฏิบัติตามแผนพัฒนาแห่งชาตินะพี่น้องเนาะ เหมือนเราเรียนสังคมไหมคะ ลืมไปหรือยัง บ่แม่นรัฐบาลนี่เฮ็ดให้ เฮ็ดให้เด้คะ มันมีแผนพัฒนาฉบับหนึ่งเป็นฉบับรวมนะ ฉบับกลางคือฉบับแห่งชาติเขาเขียนไว้อยู่แล้ว ปีถัดไปเราจะสร้างรถไฟ ปีถัดไปเราจะสร้างสะพานข้ามอ่าวไทยก็ว่าไป เนี่ย มอเตอร์เวย์ยาวๆ พาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขาเฮ็ดไว้เบิดแล้ว รัฐบาลที่เข้ามาแต่ละยุคแต่ละสมัยก็คือมันเป็นราชการชั่วคราวพี่น้อง ก็มาในช่วงนั้นของแผนพัฒนาฉบับแห่งชาติว่าซั่นเถาะเนาะ อย่าเพิ่งซีเรียสนะคะ นี่คือความรู้นะคะ สาระนะคะ ชาวบ้าน ชาวไร่ ชาวนา ประชากรบ้านเรา ผู้ประกอบกิจการทุกอย่างก็มีหน้าที่ทำมาหากินของเราไปปกติ ยูทูบเบอร์อย่างเราก็ทำหน้าที่ถ่ายทอดวิถีชุมชนให้เพื่อนได้ดูเนาะ ทุกคนมีหน้าที่เป็นของเจ้าของว่าซั่นเถาะ ไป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  พาไปดูทุ่งนาต่อพี่น้อง สงสัยรำคาญแล้วนะเนี่ย ใส่รำคาญเสียงไทบ้านแล้วนะ <coughs> โอ้ย กินบักพริกพี่น้อง กินข้าวคลุกพริกแห้งป่นปลาแห้งกับไข่ทอดเมื่อเช้า ปรากฏว่า <coughs> ไปไปไป พาไปดูอีกทุ่งหนึ่งจ้า โอ้ เย็นหูดังจ้อยๆ เลยจ้ะ เย็นหูดังจ้อยๆ เลย ป๊าบ นกกระจงนกกระจิบฟังผีหลายหลาย เอาสิ จากแห้งๆ นะคะ น้ำเต็มเลย นี่นาแม่ใหญ่นก นี่นาเฮือนไอ้เจหยอง หมูหยองเนาะ นาเฮือนไอ้กล้วยนะ สาวกล้วยเนาะ นาบ้านอาจารย์เนี่ยนะคะ นาไอ้เทิงเนาะ เบิดเขียวชอุ่ม หญ้าเขียวเลยว่ะ วุ่นๆ นะปะนี่ ตะปงตะปอมคงจะออกเยอะนะคะ มะพร้าวน้ำหอมเต็มสวนเลยอ่ะ กระเจี๊ยบบ้านไอ้เทิงเต็มเลยอ่ะ ออกใหม่อีกเยอะเลย กระเจี๊ยบกิโลละ 300 นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ปีนี้ ทางลาวมีหลาย ส่งมาขายทางไทยเด้อ กระเจี๊ยบทางไทยแพงค่ะ ตากแห้งกิโลละ 300 ค่ะ ป๊าด น้ำเยอะนะเนี่ย ทุ่งหนองสมอนน่ะ นาพ่อใหญ่ผินเนี่ย นาเอื้อยแอมเนาะ นาเฮือนพ่อใหญ่นาคเนี่ยพี่น้อง ด้านหน้าก็นาเฮือน อันนี้ที่นี่ นาเฮือนไอ้อึ่ง เฮือนสาวพ่อ เฮือนพ่อใหญ่จงเนาะ นาพ่อใหญ่จง ปุ๊บ น้ำเต็มท่งเลยค่ะ เอางัวมาเลี้ยงอยู่ท่งไฮ่ท่งนา เฟืองเต็มเลยค่ะ ปีนี้เขาตุนเฟืองยิ่งกว่า เพราะเขาทำธุรกิจเลี้ยงงัวค่ะ นู่น วัวเต็มคลอก คลอก ลอลิงเนาะ ห้ามหันริ้นนะคะ ลอลิงห้ามหันริ้น รอเรือต้องหันริ้นค่ะ อุ้ย เสียงนก เฮ้ย ท่งบ้านหนองสมอน น้ำก็เยอะ ยางนาโตอ้าว โตอ้าว เบิ่งพี่น้อง รู้สึกว่าจะเป็นนาของบ้านนี้มาซื้อนะเนี่ย โอ้ เป็นของบ้านผักไหมมาซื้อเนาะ อู้ บ้านผักไหมคือบ้านขี้นาคมาซื้อ ของนาบ้านหนองสมอนนี่ ตีนบ้านหนองสมอน อันนี้ก็นาบ้านนานวลเอง น้ำเต็มเลย นาพ่อใหญ่อ่อน นาเฮือน อันนี้เฮือนพ่อใหญ่แต่งเนาะ เฮือนคุณนายอ้อย เจ๊อ้อย เจ๊ตะแหลนะ นี่ โอ้ น้ำเต็มเลย นี่ มาเฮือนพ่อใหญ่หมาน โอ้ พ่อใหญ่หมานขายแล้วตัว ขายให้ย่าบ่ โอ้ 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 เจ็บนิ้วพี่น้อง นิ้วจะล็อกๆๆๆค่ะ ตรึงตรึง อ้าว ไป เบิด น้ำอ่าง น้ำอ่าง บักหอยแล้วนี่มันสิออกมาตาย โอ้ นาเถียงนาพ่อใหญ่จง ขี้งัวเยอะๆ นะ พี่ตามใส่ต้นไม้เนาะ ปุ๋ย ปุ๋ยค่ะ โอ้ จักสิร้องเพลงอีหยังเด้อพี่น้อง มันไม่ติดหูเลยแหม ย่างเข้าเดือน 6 ฝนก็ตกพรำๆ ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันเป็นมีนาคมเนาะ เดือน 4 เดี๋ยวนี้เดือน 4 สากลเนาะ ไม่ใช่เดือน 6 นะคะ เดือน 6 ก็พฤษภาคมละ อุ้ย งานเฮือนยายต๋อง ยายต๋องทำบ้านใหม่สวยนะคะ นายน่ะเลิศ หาเงินยังไงคะ ไปสร้างบ้านเก่งจังเลยอ่ะ เกิดมาไม่เสียชาติเกิดนะ ไม่เหมือนฉันเลย เสียชาติเกิด เกิดมาไม่มีบ้านไม่มีที่ดินเป็นของเจ้าของ คุณตายห่าแล้วคุณตลอดถูกแต่รางวัลที่ 1 เหรอ ที่ผู้ใดแล้วพี่น้อง ชาวบ้านเขาอยู่ตลอดชีวิตแน่ๆ เลย ตายไปจะมีใครไปเผาหรือเปล่าวะ อ๋อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ แต่เลาะทุกวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง สุขภาพกายใจแข็งแรงค่ะ สู้ๆ ค่ะ บ๊ายบาย